สวัสดีครับเดี๋ยวในวิดีโอชุดนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการแทรกวัตถุลงบนงานนําเสนอนะครับวิดีโอชุดนี้จะเน้นไปที่รูปวาดเป็นหลักก่อนนะครับเดี๋ยวในวิดีโอในช่วงท้ายก็จะมีเรื่องของรูปภาพเข้ามาอีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของรูปวาดเนี่ยคุณจะทําอะไรได้บ้างแล้วก็สามารถปรับแต่งโดยการเอาข้อความเข้าไปใส่ในรูปวาดนะครับหรือว่าเชฟนะครับเร,เราเรียกง่ายๆก็คือเชฟ แล้วเวลาเราวาดแล้วเนี่ยบางครั้งเราวาดมากกว่าหนึ่งรูปมันอาจจะเกิดการวางลําดับผิดพลาดตอนวาดไม่เป็นไรครับไม่ต้องเสียเวลาลบแล้วไปวาดใหม่เราสามารถมาเรียนรู้วิธีการจัดลําดับได้อะไรให้อยู่ก่อนให้อยู่หลังให้อยู่หลังสุดให้อยู่หน้าสุดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนการปรับแตง่งถ้าเป็นรูปวาดถ้าเราวาดเฉยๆก็เป็นเส้นกรอบธรรมดากรอบสี่เหลี่ยมกรอบวงกลมอะไรก็แล้วแต่เราควรจะใส่สีพื้นปรับแต่งสีพื้นหรือจะเอารูปภาพเข้าไปอยู่ข้างในรูปวาดก็ได้ครับ คือแทนที่จะเป็นสีพื้นเฉยๆเนี่ยก็เอารูปภาพมาเป็นพื้นแทนนะครับหรือถ้าเราเคยวาดรูปทรงนี้ไว้แล้วเราอยากจะเปลี่ยนรูปทรงใหม่เราทํำยังไงนะครับแล้วพอเวลาเรามีการวาดรูปหลายๆรูปเราอยากให้มันวางเป็นแนวตรงกันแนวเท่าๆกันระยะห่างเท่าๆกันมันจะมีเทคนิคในการจัดยังไงนะครับโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาย้ายเองไปเล็งวางให้มันเท่ากันให้มันตรงกันด้วยตัวเราเองโดยการ ai, ย้ายโดยการ ai, ยาร ai, ้ายโดยการใช้เมาส์นะครับมันจะเสียเวลามากไป สุดท้ายครับถ้าเราวาดรูปสองรูปสามรูปแล้วเราอยากเอารูปมารวมเป็นรูปชิ้นเดียวกันเราเรียกว่าประสานร,รูปหรือว่าการเมิร์จรูปนะครับทำยังไงเ,เดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวผมจะขอใช้ไฟล์เดิมต่อเนื่อง New s l i ด e เพิ่มไปเรื่อยๆแต่กี้วิดีโอก่อนหน้าเรามีการใช้สมาร์ทอาร์ตกันเดี๋ยวผมจะขอ New s l i ด e แผ่นใหม่ขึ้นมานะครับขอเป็นแบบแผ่นว่างๆเลยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้มีพื้นที่ในการวาดทางนั้นเองครับ รูปวาดเวลาเราจะทําการวาดเราไปวาดที่ไหนถ้าเราใช้คอนเซปต์ของการวาดจริงๆก็คือ d r a w นะครับ d รอ w ก็คือจริงๆมันคือการวาดการวาดเป็นลายเส้นมากกว่าเน,นเ,นนเน้นเน้นในเน้นติการลายเส้นนะครับแต่ถ้าเราเน้นว่าเน้นเป็นการวาดแบบเป็นรูปเราจะมาที่ Insert นะครับไปที่ Shape เขาก็จะมีรูปทรงที่เราเคยเห็นใน Microsoft Word ใน Excel ครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมติการว่าผมจะวาดเป็นรูปหัวใจแล้วกันสมนามตินะครับวาดเข้ามานะครับวาดเข้ามาเทคนิคก,การวาดจะเป็นรูปแบบปกติก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับแต่ถ้าเราต้องการวาดรูปวงกลมสี่เหลีย่ยมผมยกตัวอย่างแบบนี้นะครับเราก็เลือก insert shape เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ rectangle ปกติเวลาเราวาดรูปสี่เหลีย่ยมเราต้องมาเลงเองว่ามันสี่เหลียหล่ยมหรือยังมันสี่เหลี่ยมหรือยังนะครับแนะนําเทคนิคเล็กๆครับเวลาเราวาดตื้ขณะที่ยังยังไม่ปล่อยเมาส์นะครับวาดไป สังเกตน,นะครับเดี๋ยวผมพยายามว่าดเป็นแนวผืนผ้านะถ้าเราอยายให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้คุณกดชิปแป้นชิปค้างไว้ด้วยขณะวาดวาเห็นไหมครับอันนี้ผมแกล้งที่จะดึงไปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่พอผมกดชิปนี่คือผมกดชิปนะครับเมาส์ผมยังไม่ปล่อยด้วยนะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป๊ะแล้วค่อยปล่อยเมาส์ครับชิปปล่อยทีหลังนี่คือเทคนิคการวาดรูปสี่เหลี่ยมวงกลมก็เป็นแบบเดียวกันครับ i n s e r t แล้วก็มาเลือกโอเวลก่อนนะครับก็คือวงรีก่อนแล้วก็อที่เราเราต้องมาเลงเองอะครับมันเสียเวลาก็กดชปอีกครับเห็นไหมครับจะเป็นวงกลมเป๊ะเลยครับโอเคนะครับนี่คือคอนเซปต์การวาดลูกครับหรือเทคนิคอันหนึ่งครับเวลาคุณวาดลูกศอนผมยกอย่างเป็นลูกศรนนะครับสมรติผมเคยวาดลูกศรชี้ไปทางด้านขวา พอดีวาดผิดครับลูกศรควรจะมาทางด้านซ้ายแทนที่เราจะเสียเวลาเป็นลบแล้ววาดใหม่มันเสียเวลาครับเราใช้วิธีเทคนิคอย่างนี้ครับจับที่จุดด้านข้างซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับที่เป็นจุดแฮนดิลซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับนี่เอามาไปอยู่ในลักษณะแบบนี้ครับแล้วก็ดึงไปเลยครับลากให้มันทะลุไปอีกด้านหนึ่งนี่นะครับเทคนิคของการทํางานนะครับหรือลูหัวใจก็แล้วแต่นะครับ ย่อมนิดหนึ่งนะผมดึงมาอย่างนี้ครับเห็นไหมครับมันจะกลายเป็นรูปใบโพธนะครับพวกนี้เราสามารถพลิกไอ้พลิกแพงได้ครับให้มันกลับซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายคว่ำนะครับอะไรก็ว่าไปนะฮะนี่คือเทคนิคของการวาดภาพครับการแทรงรูปภาพเข้ามาไอ้การแทรกรูปวาดเข้ามานะครับเทคนิควาดรูปสี่เหลี่ยมวงกลมหรือจะวาดแล้ว ลิกอีกด้านหนึ่งเราเรียกว่าฟิปนะครับฟิปไม่ต้องจำคำสั่งมากใช้การใช้เมาส์ช่วยครับและถ้าเกิดว่าเรามีการวาดรูปทรงแล้วมันมีลักษณะของวงกลมสีเหลืองๆรูปเชฟบางเชฟมันจะมีรูปทรงเหลืองๆรูปวจะไม่มีสีเหลืองไม่มีวงกลมไม่มีครับแต่ถ้าลูกศรมีครับพวกนี้มันจะมีจุดเล็กๆตรงนี้ให้เราคลิกค้างแล้วก็ดึงครับเพื่อปรับขนาดหัวลูกศรได้ ลูกศรนี้ย่อเล็กลงแค่นี้ผมอาจจะแกล้งทำเป็นเหมือนเป็นต้นคริสต์มาสนะครับปรับสีนะครับซึ่งสีสมัยก่อนเขาก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลยครับถ้าเป็นเมื่อก่อนจริงๆเขาจะมีเลือกของพวก texture นนี้ผมไม่เห็นภาพของสีพื้นเลยนะครับต่อเนื่องไปเลยก็คือ texture นะครับมอล texture ก็ไปเลือกเอาครับเขาจะมีให้เราปรับพวกนี้ มีฟิล l นะครับมีแกดิเอนตมีเท็กเจอร์สเขาก็จะมีรูปเท็กเจอร์สให้เลือกนะครับแล้วก็ปรับนี่ผมขยายภาพไปใหญ่นิดนึงนะครับจะได้เห็นชัดๆ สีมันดูจางหน่อยสีเส้นขอบรูปไม่เอาโลเอาไลน์ no สีสีเส้นที่อยู่ขอบนอกนะครับของของรูปนะฮะนี้แล้วแต่ไอเดียครับเป็นไอเดียนะครับพวกนี้เราสามารถแทรกรูปภาพมาไว้ข้างในได้นะครับย้ําถ้าเราอยากจะได้เป็นรูปภาพก็เหมือนเดิมครับร,รูปภาพเอาภาพที่เขามีมาให้เราเตรียมไว้ระดับหนึ่งก็ได้นะครับพวกนี้ น,นี่ผมเอาลูกโคตรูมกบพวกไปกกาวส์นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ไอเดียนะฮะนะครับให้เห็นภาพของการแทรกรูปภาพเข้าไปครับเลือกเป็นรูปภาพได้แคนี้จะเสียเวลานะครับมาเลือกเป็นสีพื้นอย่างเดียวถ้าสีพื้นเราก็เลือกเป็น solid fill ก็คือสีพื้น เป็นเรูกสีเป็นสีอย่างเดียวนะครับแล้วก็การใช้พวก gradient นก็จะเป็นรูปแบบสีสำเร็นรูปครับเราเรียกว่า preset นะครับนี้เป็นชุดสีสำรุรูปที่เขาเตรียมไว้ให้เราระดับดหนึ่งตรงนี้นะครับ มีการไล่เฉดได้ด้วยนะครับพวกนี้นะฮะถ้าเราเราไปลองเล่นนะครับพวกเลดี้ชการไล่เฉดสีครับอันนี้ไม่เอาก็เอาออกเนี่ยพวกเียไปลองหัดเล่นดูนะครับไปลองหัดเล่นดูนะพวกนี้มันไล่โทนได้ครับปรับเลดี้ชปรับเป็นเออ่ลีเนียอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไล่เฉดเห็นไหมฮะความเข้มนะครับอันนี้ก็ ใช้เวลากับมันหน่อยนะครับเวลาเราเล่นในส่วนของพวกนี้นะครับอ่าอ่นี่คือการแนะนำการเปลี่ยนพื้นแบ,บ็กกราวโดยใช้สีโดยใช้รูปภาพนะครับเข้ามาจัดการในส่วนของพวกรูปนะครับพวกนี้อันนี้ก็คือการเอาสีมาซ้อนกันนะครับทรายิกเจอร์ก็คือเป็นลักษณะของการทำเหมือนปูกระเบื้องสีนจะต่อนะครับถ้าเกิดเป็นรูปภาพนะฮะถ้าเป็นรูปภาพ ที่ผมสมมุติแล้วกันนะครับเอาเป็นรูปนกแล้วกันนะครับภาพมันจะค่อนข้างได้านไปนะฮะพวกรายก็คือปูเต็มภาพมันจะใหญ่มากมันดูไม่สวยครับชัดสปาเร้นยิ่งเยอะก็ยิ่งจางนะครับ แต,แต่เรานะครับปรับไอเดียไปเลยนะฮะอ่ะนี่เป็นเรื่องของการตกแต่งนะครับเป็นเรื่องของการตกแต่งพวกเกี่ยวกับรูปภาพอะไรต่างๆถึงการใส่ข้อความบ้างครับเราอ,อยากจะพิมพ์ข้อความเข้าไปในรูปแล้วก็คลิกรูปที่เราต้องการนะครับแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ edit text ครับ ันนี้ผมก็พิมพ์ง่ายๆนะครับปรับฟอนต์ตัวหนาตัวเอียงก็ไฮไลท์ข้อความหรือคลิกกรอบก็ได้ครับความหมายเดียวกันนะครับปรับให้เป็นตัวหนาขึ้นตัวใหญ่ขึ้นตัวหนาเนี่ยปรับเองครับเหมือนกับการปรับฟอนต์ทั่วไปครับใส่ข้อความแลวพวกนี้เวลาปรับแต่งเขาก็จะมีรูปแบบรูปทรงคล้ายๆกับข้อความนะครับคล้ายๆกับข้อความปรับข้อความได้พวกนี้นะครับ ฮะสีมันจะฟูอยู่ข้างในนิดนึงนะครับผมทำให้เฉดส,สีมันเป็นสีขาวนิดนึงนะครับเพื่อจะได้เห็นภาพชัดๆจะได้เห็นภาพนั่นเองนะครับนะครับหรือว่าจะใช้รูปแบบสีสเป็นรูปที่เขามีให้เราตรงน,นี้นะครับโทนเป็นโทนสีนะเลือดเองนะครับ ี่คือการคอนเซปต์การใส่ข้อความเข้าไปในรูปนะครับใส่ได้หมดนะครับใส่ได้หมดตรงนี้นะครับ edit text อย่างก็กคือคอนเซปต์เชฟอะครับอันนี้พอดีรูปทรง,งของมันเดิมเนี่ยมันคือลูกนะครับมันคือลูกศรย้ำว่ามันคือลูกศรน,นะครับมันคือลูกศรที่เคยวาดไปทางด้านขวานะครับพอเวลาเราพิมพ์ข้อความนะครับเห็นไหมฮะมันจะไปตามแนวรูปเดิมครับ ของเดิมมันคือรูปสอนนะครับฉะนั้นข้อความก็จะอยู่ในแนวเดียวกับรูปตั้งต้นเดิมนะครับอันนี้ก็ให้เห็นภาพว่าเวลาแท่ข้อความก็ดูนิดนึงว่าเชฟคุณเนี่ยรูปทรงเดิมเขาเป็นอะไรนะครับส่วนรูปอื่นๆครับรูปหน้ายิ้มสมัย เราสามารถปรับได้ครับจุดสีเหลืองเหลืองที่ผมย้ำไปแล้วว่าถ้ามีจุดเหลืองเหลืองเนี่ยเราสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับให้เป็นรูปหน้ายิ้มหน้าไม่ยิ้มนะครับเห็นไหมฮะนะครับปรับได้นะครับตรงนี้แล้วก็ลายเส้นของมันก็คือขอบเส้นครับปรับความหนาได้ครับผมเล่นให้ดูเป็นไกด์นะครับนะครับปรับความหนาได้แล้วสังเกตครับเวลาคนเลื่อน มันจะมีแนวเขาเริ่กเป็นเส้นกริดในการช่วยเราครับว่าตรงนี้ตรงกับตรงนี้หรือยังตรงในแนวไหนใช่ไหมครับเข้ากึ่งกลางของรูปหัวใจหรือยังอย่างเงี้ยนะครับลองยกตยวอย่างสองรูปนี้แล้วกันนะครับรูปสมายนะครับผมเรื่อยดูนะครับ เข้ากึ่งกลางหรือยังนะฮะนี่คือภาพมาซ้อนกันนะครับให้เห็นว่ามันเข้ากึ่งกลางเป๊ะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับพยายามให้รูปออกมาอยู่ห่างๆแบบนี้มันจะได้ทําให้เราเล็งง่ายๆนะครับเวลาเราวาง,วางแนวนะฮะอย่างนี้เข้าเซ็นเตอร์แล้ะครับสังเกตเส้นนะครับมันจะมีเส้นเป็นกากรบาดเลย แปลว่าอย่างที่เราวาเข้าเซนเตอร์แล้ะครับให้เห็นภาพของอร์ชั่นใหม่ๆม,ม,มีข้อดีอย่างนี้ครับช่วยเราไม่ต้องมานั่งเลงมากเขาจะมีตัวตัวช่วยนะครับให้เราจัดแนวอะไรพวกนี้นะครับค่อนข้างง่ายหรือใครจะจําคําสั่งแบบเก่าก็ไม่ผิดอะไรนะครับเช่นเรามีมากกว่าหนึ่งลูกเราก็อยากจะมาย้ายทีละลูกย้ายทีละลูกอ่างเงี้ยนะครับอยากให้ทั้งหมดมันเข้าแนวเดียวกันอย่างเงี้ย เห็นเป็นเหตุการณอย่างนี้นะครับขั้นแรกเราก็เลือกทั้งรูปทั้งหมดเลยครับที่เราอยากจะจัดแนวแล้วเขาก็จะมีให้เราเลือกพวกนี้ Alignment จัดในแนว t o ปดูเหี๋่ๆด,ด,ด,ดูทั้ง4รูปนะครับผมเลือกเป็น Align top นะฮะนะครับไปที่ Shape Format นี่แหละครับทําอะไรเกี่ยวกับอะไรก็ไปไป,ไปที่เครื่องมือตัวนั้นครับทําเกี่ยวกับรูปวาดก็จะเป็น s h a p เกี่ยวกับรูปทรงรูปวาดนะครับ แล้วก็เลือกอะไราอะไราก็จะมีให้เลือกแนวตั้งกับแนวนอนถ้าชิดซ้ายก็ซ้ายหมดแต่นี่ผมประกาศจัดเป็นแนวท็อปเห็นไหมครับมันจะจัดขึ้นไปทีเดียวเลยครับไม่ต้องเสียเวลามานั่งไล่ทีละรูปนะครับหรือจะให้มันชิดซ้ายถ้าชิดซ้ายพวกนี้ภาพมันจะมาทับกันครับมันจะมาซ้อนกันผมเ,เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเข้าเซนเตอร์เห็นไหมครับทั้งแนวตั้งทั้งแนวนอนก็คือมิดเดิลอย่างนี้แปลว่าทุกรูปจะเข้ามาเซนเตอร์หมดเลยครับ ันเหมาะกับรูปนี่เวลาที่คุณจะจับมาเข้าเซนเตอร์ซึ่งเดี๋ยวผมใกล้ลราให้ดูนะครับเป็นภาพบบสไตล์แบบนี้ถ้าผมวาดรูปวงกลมวาดรูปวงกลมนะครับวาดจากรูปเล็กผมให้สีเป็นสีเหลืองนะครับเสร็จแล้วผมใช้วิธีก๊อปปี้รูปก็ใช้วิธีขาชนสีก๊อปปี้ก็ได้นะครับแต่ผมชอบใช้เมาส์ลากมากกว่าแล้วก็กดคอนโทรลไปด้วย รูปมันก็จะถูกคอปปี้ออกมาครับกดคอนโทรลค้างไว้นะครับแล้วก็ลากรูปออกมามันจะเปเนมันจะเป็นการคอปปี้แต่ต้อย้ำว่าต้องกดคอนโทรลค้างไว้นะครับเสร็จแล้วผมก็มาขยายรูปให้มันใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ปรับเป็นสีให้มันตัดกันแล้วก็ลากไปอีกขอได้สักขอในขอสักสามรูปผมก็กดคอนโทรลอีกนะครับแล้วก็ลากออกมาอีกแล้วก็ปรับเป็นสีแดงแล้วก็ขยายรูปใหญ่ขึ้นก็กดชิปเพื่อให้มันกลายเป็นวงกลม สำหรับผมต้องการเอาสามรูปนี้มาซ้อนกันครับแต่ถ้าดูดีๆนะครับรูปเล็กคนรจะอยู่ด้านหน้าถ้าดูดีๆนะเห็นไหมครับอะไรที่เราสร้างหลังสุดมันมักจะมาอยู่ด้านหน้าแต่ชีวิตจริงแล้วสีแดงควรจะไปอยู่หลังสุดสีเขียวควรจะอยู่หน้าสีแดงสีเหลืองควรจะอยู่หน้าสีเขียวอย่างนี้แปลว่าจะลาดับผิดหมดครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องเสียเวลาวาดใหม่ไม่ต้องเสียเวลาไปกปี้ใหม่เราใช้เทคนิคอย่างนี้ครับ เมื่อเรารู้ลำดับแล้วเราก็ใช้วิธีอย่างนี้เลยเราบอกว่าสีแดงควรจะไปอยู่หลังสุดเราก็ใช้วิธีผักไปอยู่หลังสุดแล้วก็คลิกที่กล่องสีแดงก่อนนะครับแล้วก็ไปที่ s h a ฟ e format s h a อร format ครสั่งที่เราควรจะจัดการเพราะว่าต้องผักสีแดงไปอยู่หลังสุดมันจะมีกลุ่มคำสั่งชื่อว่า send backward send backward แต่ถ้าเราเลือก send backward มันคือการถอยไปทีละชั้นแต่ไงนี้ผมต้องการถอยสีแดงไปหลังสุดครับ แล้วก็เปลี่ยนจากเซนต์แบ็กวิร์ดเป็นเซนต์ทูแบ็กก็คือไปอยู่หลังสุดเลยอยู่หลังสุดจริงไหมมาดูกันครับเอาเหลือมาครอบครับอ้าวแต่เหลือก็ยังไม่อยู่ดีครับเหลือก็ต้องมาอยู่ด้านหน้าเขียวครับแล้วก็ไปเลือกเซนต์ฟอร์ดเซนต์ฟอร์ดก็คือมาอยู่ข้างหน้าทีละลำดับแต่ผมบอกไม่ครับเหลือโค้ดมาอยู่หน้าสุดเลยก็ b r บริงทูฟอนนะครับไม่ใช่ i บริงฟอร์ดนะครับ นี่เองครับคอนเซปต์การจัดลําดับแล้คราวนี้เราก็ค่อยทํา3รูปนี้ให้เข้าเซนเตอร์ก็ไฮไลท์คลุม3รูปแล้วก็ไปที่เชฟฟอร์แมตที่เดิมครับแล้วก็เลือกกลุ่มอลไลส์จัดทั้งแนวตั้งทั้งแนวนอนครับอันนี้จัดแนวนอนก่อนนะครับให้ทุกอย่างเข้าเซนเตอร์แล้วก็จัดแนวตั้งครับให้ทุกอย่างเข้ามิดเดลก็คือตรงกลางทุกอย่างก็จะเข้าเซนเตอร์หมดนี่คือคอนเซปต์การจัดลำดับนะครับจัดลำดับให้กับรูป นะครับอันนี้คือเทคนิคง่ายๆครับถ้าเราไม่อยากจะเสียเวลามานั่งคอยย้ายเองอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ถยวแล้วก็มักจะิยมมากรุ๊ปเพราะว่าเวลาโยกย้ายจะได้ไปทีเดียวเป็นเหมือนชิ้นเป็นชิ้นเดียวครับคราวนี้มาดูเรื่องสุดท้ายของเกี่ยวกับรูปวาดครับอันนี้ผมขะยกตัวอย่างตรงนี้นะครับผมใช้รูปหัวใจนะครับกับหน้ายิ้มผมจะเอาสองรูปนี้มารวมเป็นชิ้นเดียวครับผมก็เอารูปหัวใจคลิกเลือก เลือกรูปหน้ายิ้มด้วยหรือใครจะคลุมทั้งหมดแบบนี้ก็ไม่ผิดอะไรนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปที่เชฟไปที่เชฟนะครับนะครับเชฟฟอร์แมตเหมือนเดิมครับเครื่องมือเชฟฟอร์แมตแล้วก็มาทางด้านซ้ายมือนิดนึงครับมันจะมีคอนเซปต์การเมอร์ชเขาเลยก็คือการเอารูปสองรูปมาประสานกันหลายๆแบบนะครับเอาเป็นแบบ Union ก็รวมนะครับนี่นะฮะ อยู่นี่ก็คือรวมเป็นชิ้นเดียวครับเดีวผมเอาลูปหัวใจมาอยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็เลือกเจ้าหน้ายิ้มแล้วก็เมิร์ชนะครับนี่คือคอนเซปต์ของการ มาเมิร์ชรูปนะฮะคอนเซปต์ของการมาเมิร์ชรูปเนี่ยเราจะมีกี่รูปก็ได้ครับเราจะมาเมิร์ชเป็นชิ้นเดียวครับเนี่ยแต่ที้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราจะเลือกอะไรก่อนหลังนะครับให้สีของอะไรเป็นแกนเช่นผมเลือกหน้ายิ้มก่อนคลิกรูปหัวใจนะครับหน้ายิ้มก่อนแล้วรูปแ,แล้วเลือกรูปหัวใจนะฮะนี่ก็มาเลือกยูเนียนมันก็ยึดสีที่เราเลือกเชฟก่อนแต่ถ้าผมบอกไม่อะผมจะขอเลือกรูปหัวใจก่อนแล้วก็ มากดชิปค้างไว้แล้วก็มาคลิกรูปหน้ายิ้มเป็นลำดับที่2แล้วก็ไปเลือกเชฟแล้วก็เลือกเมิร์ชยูนมันจะยืดสีตามหัวใจขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกอะไรก่อนถ้าเลือกอะไรก่อนก็คลิกชิ้นนั้นก่อนเป็นรูปแบบเริ่มต้นนะครับนี่นะครานว่าผมมาคลิกตรงนี้ต่อนะครับอันนี้มันเป็นกรูปอยู่แล้วนะครับ อันนี้ภาพนึงมันเป็นกรุป๊ปฉันดูดีๆนะครับถ้าเกิดคุณเอาภาพที่เป็นกรุ๊ปไปร่วมพวกนี้มันจะใช้งานไม่ได้นะครับมันเหมาะกับพวกรูปวาดน,นะอย่ารูปวาดน,นะครับแตส่วนใหญ่แล้วพวกนี้เขามัาจะใช้ชิ้นงานนะฮะเขาบักจะใช้ตัวชิ้นงาน2ชิ้นนะครับเอามารวมเป็นสองเอามารวมเป็นชิ้นเดียวถ้าผมเลือกไป3ชิ้นอย่างเงี้ยสังเกตนะครับ พวกเชฟพวกเนี้ยนะครับสามชิ้นพวกเนี้ยถ้าเป็นพวกกรุบเลยมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับย้ําถ้าเป็นพวกกรุบนะนะครับอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ไอเดียาการมองภาพว่าคุณจะเอาภาพอะไรมาประกอบมาประกอบแล้วทําเป็นชิ้นเดียวขึ้นอยู่กับไอเดียครับนามาประกอบเป็นชิ้นเดียวกันนะครับเขาจะเรียกเราเรียกว่า merge ซึ่ง merge ก็จะมีหลายๆแบบครับ merge แบบเอาเฉพาะ ครับเอาเฉพาะจุดตัวที่ทับซ้อนกันก็ทําเป็นโปร่งอย่างเี้นะครับจุดที่ทับซ้อนกันก็จะก็จะทําเป็นโปร่งไปนะฮะเดี๋ยวผมอันดูกลับนะครับมันจะมีให้คุณเลือกนะครับว่าคุณจะเมิร์จแบบอะไรถ้าเป็นยูนี่งก็เหมือนกับเป็นรวมเป็นชิ้นเดียวครับนะครับแต่ถ้าเป็นคอมไบก็คือมันจะเอาส่วนที่ทับซ้อนน่ะทำเป็นโปร่งไป ส่วนเฟกเมนต์ก็จะเห็นเส้นเค้าโครงนะฮะตัวเฟกเมนต์นะครับให้เห็นพวกเ้าโครงของโครงสร้างมันเห็นแตเส้นของเนี่ยพยายามดูภาพนี้ประกอบครับรน,นะครับเดี๋ยวถ้าอินเตอร์เซ็กเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอาเฉพาะส่วนที่ทับซ้อนย้ำว่าเอาเฉพาะส่วนที่ทับซ้อนกันขอเอาเป็น2ชิ้นนะครับจะได้เห็นภาพอันนี้คือช่วงรอยตัดตรงนี้นะครับ จะเอาแค่จุดรอยตัดที่มันโชคทับซ้อนกันนะครับส่วน subtract ก,ก็คือตัวที่คุณเลือกเป็นตัวที่สองจะถูกตัดหายไปคล้ายๆกับคุณเอารูปตรงนั้น,นเอามาตัดนะครับเดี๋ยวผมไม่ดูห้ดูสไตล์แบบนี้ครับถ้าผมเลือกรูปหน้ายิ้มก่อนนะฮะเลือกรูปหน้ายิ้มนะครับกดรูปกวใจทีหลังนะฮะ ก็มาเลือก subtract เ okay, ห็นไหมครับมาจะเอาูปที่เราเลือกก่อนเอาไว้แล้วเอารูปที่สองมาเป็นเหมือนกับตัดขอบนะครับอันนี้ก็แล้วแต่อเดียของการเล่นนะครับเอ,เอามาเป็นตัวตัดนะครับเป็นตัวตัดขอบช่วยท่านเองนะครับนี่คือหลักการของการทํางานเกี่ยวกับพวกรูปวาดต่างๆนะครับหรือที่เราเรียกว่าเชฟนั่นแหละครับพวกการใช้รูปทรง รูปวาดสี่เหลี่ยมวงกลมเทคนิคเล็กๆที่ผมแนะนําลงไปนะครับทุกท่านไปฝึกนะครับมันจะมีลูกเล่นอะไรให้เราปรับแต่งอะไรอีกเยอะเลยครับอ่ะโอเคครับสวัสดีครับผม